สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่หน่วยกิจการพิเศษโรงพยาบาลพิบูลมังสาหารค่ะ
หน่วยงานกิจการพิเศษเป็นหน่วยงานการจัดบริการนอกเหนือกิจการปกติ เพื่อรองรับการขยายศักยภาพของการเป็นแม่ข่ายโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร และเพื่อตอบสนองนโยบาย SAP โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการเชื่อมโยงเครือข่ายบริการคปสอพิบูลมังสาหาร เพื่อให้ผู้รับบริการมีสุขภาวะที่ดี และสร้างความประทับใจให้แก่คนไข้ค่ะ ขอบเขตงานหน่วยกิจการพิเศษประกอบไปด้วย 1. บริการ telemedicine 2. บริการส่งยาทางไปรษณีย์ 3. การจัดบริการ home ward 4. ศูนย์ตรวจสุขภาพ และ 5. บริการคลินิกข้าราชการในอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ
อัตรากำลังประจำหน่วยกิจการพิเศษประกอบด้วย นางสาวนิภารัตน์แสงกุล เภสัชกรชำนาญการ หัวหน้าหน่วยกิจการพิเศษ พยาบาลวิชาชีพ 1 ท่าน พนักงานบริการ 2 ท่าน อัตรากำลังจากหน่วยงานภายนอก 4 ท่าน กลุ่มงานปฐมภูมิ งานการพยาบาลผู้ป่วยหนัก งานผู้ป่วยศัลยกรรมกระดูกและข้อ กลุ่มงานแพทย์แผนไทย ความเสี่ยงสำคัญ ระดับความรุนแรง ระดับ C 1. ผู้ป่วยขาดการติดต่อในระหว่างดูแล แนวทางการแก้ไข สร้างแนวการประสานงานเครือข่าย รพสต CG และอสม 2. อุปกรณ์การติดตามสูญหาย การแก้ไขติดตามอุปกรณ์ประสานงานผ่านเครือข่ายรพสต CG และอสม ในกลุ่มนอกเขตอำเภอรอยต่อบริการ ให้ใช้อุปกรณ์ร่วมกับเครือข่ายรพสต 3. อุปกรณ์ชำรุดในระหว่างการติดตาม แนวทางการแก้ไขประสานใช้อุปกรณ์กับเครือข่ายรพสตชั่วคราว 2. จัดส่งอุปกรณ์คืนที่รพสตใกล้บ้าน ชี้วัดที่สำคัญ 1. บริการ telemedicine 6 หน่วยงาน คิดเป็น 4 รายต่อวัน 2. จัดส่งยาทางไปรษณีย์ คิดเป็น 95% 3. จำนวนผู้ป่วย home ward admit ต่อวัน คิดเป็น 8 รายต่อวัน 4. จำนวนผู้ป่วย home ward เฉลี่ย 32 รายต่อวัน 5. ความพึงพอใจในการเข้ารับบริการ home ward คิดเป็น 92% ผลการดำเนินงาน 2568 บริการ telemedicine บริการติดตามเยี่ยมอาการผู้ป่วยหลังจำหน่าย ภายใน 1 สัปดาห์ โดยจัดให้บริการผู้ป่วยใน 6 หอผู้ป่วย ซึ่งพยาบาลวิชาชีพประจำหอผู้ป่วยจะโทรติดตาม และบันทึกข้อมูลการติดตาม ในระบบ HIS ของโรงพยาบาล บริการส่งยาทางไปรษณีย์ เป็นบริการเพื่อลดความแออัดภายในโรงพยาบาล ของกลุ่มผู้ป่วยโรคจิตเวชที่มีอาการคงที่ โดยจัดส่งยาทุกสัปดาห์
การจัดบริการโฮมวอร์ดโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร เปิดให้บริการตั้งแต่ปีงบประมาณ 2566 ตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุข ด้านสถานีชีวาภิบาลเพื่อให้ผู้ป่วยมีสุขภาวะที่ดี ลดจำนวนวันนอนในโรงพยาบาล ลดความแออัดในการรับบริการ ลดภาวะค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยและครอบครัว โดยเฉพาะผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาแบบผู้ป่วยใน เป็นการดำเนินการให้บริการในรูปแบบผู้ป่วยในที่บ้าน หรือการดูแลเสมือนในโรงพยาบาลที่บ้าน เป็นการให้บริการดูแลผู้ป่วยแบบผู้ป่วยใน ใช้บ้านเป็นหอผู้ป่วย ซึ่งจัดบริการใน 8 กลุ่มโรค ยอดผู้ป่วยใช้บริการสะสม 2,707 คน ยอดผู้ป่วยที่สามารถเบิกค่าชดเชยได้จริงจำนวน 2,065 ราย คิดเป็นยอดเงิน 7,419,250 บาท 98 สตางค์ ศูนย์ตรวจสุขภาพ Check Up Center ให้บริการตรวจสุขภาพประชาชนทั่วไป หน่วยงาน ราชการ และเอกชนในเขตอำเภอพิบูลมังสาหาร ซึ่งเปิดให้บริการทุกวันในเวลาราชการ ยอดผู้เข้ารับการตรวจบริการสุขภาพปีพุทธศักราช 2568 จำนวน 226 คน คิดเป็นค่าชดเชยได้ 180,310 บาท บริการคลินิกข้าราชการ คปสอ.พิบูลมังสาหาร ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป พร้อมบริการการรักษาเบื้องต้น โดยจัดบริการเชื่อมโยงเครือข่ายโรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร ร่วมกับรพ.สต. 16 แห่ง ในเครือข่ายอำเภอพิบูลมังสาหาร จำนวนผู้เข้ารับบริการจำนวน 1,850 คน คิดเป็นยอดตกเบิกจ่าย 349,314 บาท 79 สตางค์ รายได้รวมหน่วยกิจการพิเศษ จากการเปิดให้บริการจำนวน 5 บริการ คิดเป็นยอดจำนวนเงิน 7,977,724 บาท ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร เปิดให้บริการโฮมวอร์ด มีผู้ใช้บริการสูงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของประเทศ อ้างอิงจาก DMH Home Ward Chessboard by AMAT Telehealth หน่วยกิจการพิเศษ ร่วมขยายบริการตามนโยบาย SAP ได้แก่ 1. การขยายบริการผู้ป่วยนอกด้านจักษุ 2. ร่วมขยายบริการด้านผู้ป่วยนอกนอกเวลาด้านอายุรกรรม HMC Med ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน 1. อัตรากำลังในการจัดบริการในเวลาราชการไม่เพียงพอ เนื่องจากมีภาระหน้าที่ที่หลากหลาย 2. พื้นที่จัดบริการคับแคบ ไม่เหมาะสมกับการจัดบริการกลุ่มใหญ่ เช่น การตรวจสุขภาพหน่วยงาน 3. อุปกรณ์สื่อสารไม่เพียงพอต่อการให้บริการ เช่น โทรศัพท์ 1 เครื่อง ใช้โทรติดตามผู้ป่วยประสานงานหน่วยงานภายนอก รวมถึงการรายงานแพทย์ แผนพัฒนางานปีพุทธศักราช 2569 1. พัฒนาระบบบริการเทเลเมดิซีนครอบคลุมทุกหน่วยงาน 2. พัฒนาระบบบริการตรวจสุขภาพแบบ One Stop Service 3. ขยายบริการโฮมวอร์ดเพิ่ม 3 โรคหลัก Bed sore COPD ผู้ป่วยระยะสุดท้าย End of Life 4. พัฒนาระบบบริการ SMC FemMed ศัลยกรรม 5. พัฒนาระบบการติดตามข้อมูลการเรียกเก็บค่าชดเชยรายเดือน 6. พัฒนาระบบเครื่องมือเทคโนโลยีให้ทันสมัยและเพียงพอต่อการใช้งาน 1. จัดซื้อโทรศัพท์ 1 เครื่องเพื่อใช้ในการติดต่อผู้ป่วย 2. จัดซื้อแท็บเล็ตเพื่อทำการเทเลเมดสื่อสารกับคนไข้